สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ถล่มหนักต่อเนื่อง กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นและเครือข่ายทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้ง และพ่อหนุ่มชาวปาเลสไตน์อัดคลิปวิดีโอ เพื่อบอกให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า พวกเขาอดอยากลากแค้นมาอย่างมากท่ามกลางกำแพงที่แน่นหนาจากประเทศอียิปต์แต่การแต่งตัวและหน้าตาของเขา แต่งตัวดูดีหล่อเหลาเอาการ ไม่เหมือนคนที่อดอยากยากแค้นเลย และชาวปาเลสไตน์อัดคลิปวิดีโอแฉฮามาสรถของ UN ที่มาส่งมอบความช่วยเหลือให้กับชาวปาเลสไตน์ส่วนมากไปอยู่กับฮามาสมีแค่ส่วนน้อยที่ขนของมาให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรก เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และฐานทหารของ Hezballah ต่างๆนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอน และมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอล โดยฉากการสู้รบนี้นะครับกองทัพอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพของพวกเขาโจมตีอาคารทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสจำนวน 2 แห่งนะครับที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่เอมิตารอนนะครับและพื้นที่เอฟอาร์อันชาอับนะครับที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah นั้นกำลังจะใช้อาคารแห่งนี้เป็นฐานปล่อยจรวดและเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้นะครับ จากนั้นกองทัพอิสราเอลจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพของพวกเขามายิงโจมตีจะทำให้โดนไปเต็มๆนะครับพี่น้องเกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับและคาดว่าจะทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นับสยองคาตึกไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าอาวุธเหล่านี้ อาคารที่มีของทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เหล่านี้ ก็จะต้องมีกลุ่มนักรบ Hezballah เฝ้าอยู่แน่นอนนะครับพี่น้องคงไม่ปล่อยทิ้งร้างไว้นะครับและคาดว่าก็จะโดนจรวดเจแดมของอิสราเอลไปเต็มๆนะครับพี่น้องงานนี้ดับสยองคาตึกไปเลยทีเดียว และนอกจากนี้เมื่อวานนี้นะครับในช่วงเย็นโครงสร้างทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่อันมัดมูละและจุดสังเกตการณ์ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่อันจีบินก็ถูกโจมตีด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับงานนี้ก็ส่งผลให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah รวมถึงอาคารต่างๆนะครับที่เก็บจรวดหรือจุดปล่อยจรวดของ Hezballah โดนปิดชีพโดนทำลายเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไม่สามารถมาเล่นงานประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับในบริเวณที่ถูกโจมตีด้วยน้ำมือของกองทัพอากาศอิสราเอลครั้งนี้นะครับและส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือยมบาลต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์การปฏิบัติการภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลที่ได้บุกถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้งเลยนะครับที่กองทัพอิสราเอลนำทีมรบของพวกเขาที่ฝึกกันมาอย่างยอดเยี่ยมเข้าจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซา ในพื้นที่ภาคใต้ของฉนวนกาซานะครับที่แสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติการทางทหารที่กองทัพอิสราเอลวิ่งแถวต่อเรียงหนึ่งมานี่นะครับพี่น้องแล้วก็บุกเข้าไปในอาคารต่ออาคารอาคารแล้วอาคารเล่านะครับพี่น้องเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากในฉนวนกาซาต่อไปนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้เผยแพร่วิดีโอของหน่วยชาเยเต็ด13นะครับและหน่วยคอมมานโดแม็กแลนของกองทัพเรืออิสราเอลที่ปฏิบัติการในอาคารที่พักอาศัยในเมืองฮามัดทางตอนใต้ของเขตคานยูนิสของฉนวนกาซานะครับ โดยกองกำลังอิสราเอลนั้นได้บุกค้นอาคารหลายชั้นในย่านที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ได้รับการสนับสนุนจากทุนกาตาร์นะครับซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุว่ามีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่จำนวนมากทั้งอุโมงค์ใต้ดินและคลังอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับซึ่งก็แสดงว่าเมืองกาซาของชาวปาเลสไตน์ก็เป็นฐานก่อการร้ายกันทั้งนั้นนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลเผยให้โลกรู้นะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสครอบงำชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซามานานแค่ไหนแล้วนะครับที่มีฐานก่อการร้ายอยู่แทบทุกตึกทุกหลังของฉนวนกาซาไปเลยทีเดียวนะครับพี่น้องซึ่งคาดว่าชาวปาเลสไตน์คงจะโดนกดขี่ข่มเหงจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทำอะไรไม่ได้เลยนะครับพี่น้องก็เลยคล้อยตามฮามาสในการให้เป็นที่อยู่หรือที่ก่อการร้ายไปในที่สุดแบบนี้นะครับจึงนำมาสู่การเข้าตีจากกองทัพอิสราเอลทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนะครับถล่มใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องซึ่งกองทัพอิสราเอลนั้นรายงานเพิ่มเติมว่าหน่วยคอมมานโดได้ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์หลายสิบกระบอกนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและปลิดชีพมือปืนฮามาสจำนวนมากด้วยนะครับในการสู้รบในเมืองฮามาสรวมทั้งการยิงสไนเปอร์และการโจมตีทางอากาศควบคู่กันด้วยนะครับและเมื่อเร็วๆนี้มือปืนฮามาสจำนวน2คนนะครับได้ขอยอมแพ้ยอมจำนนต่อกองทัพอิสราเอลนะครับในเมืองฮามาสด้วยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับและมีเจ้าหน้าที่ฮามาสอีกหลายคนถูกจับกุมอีกหลายคนด้วยกันนะครับพี่น้องนับร้อยคนเลยทีเดียวตามที่รายงานข่าวมาไม่กี่วันนี้นะครับพี่น้องและก็มีการมอบตัวเพิ่มอีก2คนด้วยนะครับจากการรายงานของกองทัพอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลก็รุกคืบตำแหน่งของฉนวนกาซาในพื้นที่เขตคานยูนิสในเมืองฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับสามารถรุกคืบปลิดชีพฮามาสได้จำนวนมากและยึดพื้นที่ได้เรื่อยๆนะครับส่งสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปรายงานตัวกับพระเลาะหรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยแบบโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาแบบนั้นงานนี้กรรมก็ตามสนองนะครับทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นหรือที่เรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมาก็เป็นคลิปที่เหมือนจะตลกอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อมีประชาชนรูปหล่อชาวปาเลสไตน์นะครับได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอที่จะบอกให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าประชาชนชาวปาเลสไตน์กำลังอดอยากยากแค้นเป็นอย่างมากนะครับท่ามกลางกำแพงที่สูงลิ่วของประเทศอียิปต์นะครับที่ตั้งไว้แน่นหนาเพื่อกันประชาชนชาวปาเลสไตน์ในเมืองราฟานะครับจะหลบหนีออกจากเขตฉนวนกาซาในเมืองราฟาทำให้งานนี้ประชาชนรูปหล่อคนนี้นะครับชาวปาเลสไตน์ออกมาอัดคลิปวิดีโอ เพื่อจะสื่อให้โลกรับรู้ว่าพวกเขาลำบากแค่ไหนนะครับพี่น้อง แต่ในระหว่างที่เขาอัดคลิปนั้น ชาวโลกก็เหมือนจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าเขาก็เหมือนจะหน้าตาดีอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้องเคราของเขาโกนอย่างดีนะครับ และมีการแต่งตัวที่เรียบร้อยเหมือนกับผู้มีเงินมีอันจะกินมากๆเลยนะครับพี่น้อง ไม่สอดคล้องกับการที่เขาอัดคลิปเพื่อสื่อให้โลกรู้ว่าเขาอดอยากยากแค้นมาอย่างมากนะครับ ที่เป็นประชาชนชาวปาเลสไตน์ตอนนี้อดอยากยากแค้นมาอย่างมากก็ไม่สอดคล้องกันอย่างยิ่งนะครับ แต่งตัวดีเหลือเกินนะครับพี่น้อง ชายหนุ่มคนนี้รูปหล่อนะครับพี่น้อง อัดคลิปวิดีโอที่ไม่เหมือนกับการแต่งตัวของเขาเลยนะครับ ถ้าอดอยากจริงน่าจะแต่งตัวที่อดอยากจริงๆนะครับ ไม่ใช่มาแต่งตัวหล่อแบบนี้นะครับพี่น้องหรืออาจจะเป็นการแสดงPallywoodของชาวปาเลสไตน์ก็เป็นได้นะครับพี่น้องแอดมินเห็นคลิปนี้ก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนชาวปาเลสไตน์ได้อัดคลิปวิดีโอเผยแพร่แชร์ให้โลกรู้นะครับ เมื่อได้มีรถของ UNRWA นะครับส่งของด้านความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม มาให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาทางตอนใต้นะครับ และเขาก็แฉว่ารถบรรทุกด้านมนุษยธรรมของ UN เหล่านี้ ส่งไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเป็นส่วนมากนะครับ มีส่วนน้อยที่ส่งให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะครับพี่น้องที่แสดงให้เห็นว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้น ไม่ทำเพื่อชาวปาเลสไตน์แม้แต่น้อยนะครับ เพราะว่าเอาของไปไว้ใช้คนเดียวให้พวกพ้องตัวเองให้ยาซินวากินเนื้ออยู่ใต้ดินแบบนั้น ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเห็นแก่ตัวอยู่มากๆเลยนะครับ ประชาชนชาวปาเลสไตน์มีนับล้านคนเลยนะครับกลับเอาสิ่งของเหล่านี้ไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่ใต้ดินเพียงไม่กี่คนแค่นั้นนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาพูดเหมือนกันนะครับก็ขอให้กรรมตามสนองคนที่คิดและทำไม่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ